สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่หกกรกฎาคมนะครับ เจอกันตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ผมให้เจ้าเบียร์เอาเจ้าแมวสาวมาขุดต้นตาลนะครับ มาเอาต้นตาลไปปลูกนะครับ ดินคูสานะครับ เออมดแดงครับมดแดง โอ้ยมดแดงเยอะ รากไม่ลึกนะครับ นี่ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ ดินแน่นนะครับ ดินคูสาหลายสิบปีแล้ว โอ้มดแดงเยอะ นะครับ ขุดอ้อมรอบนะครับ เราตกโต๊ะมดแดงเยอะมดแดงเยอะ ใกล้ไม่ได้นะครับ เอายากนะครับ ต้นตาลไม่ใช่เอาง่ายๆ ไม่มีแมคโครนี่จบเลยครับ แล้วใบมันมีหนามด้วยนะครับ เอายากครับใบมันกว้าง แล้วก็เอาให้คงสภาพเดิมนี้ยากนะครับ เพราะว่าบุ้งกีจะไปโดน อ่า ก้านมันนะครับ ก้านมันหักก็ไม่สวยนะครับ ก้านมันหักก็ไม่สวย โอ้ย เอายากครับเอายาก เอายากมาก ไม่ง่ายครับไม่ง่าย ก้านมันอาจจะเสียทรงนะครับ ให้คงสภาพเดิมไม่ได้นะครับ ถ้าเราปลูกต้นเล็กๆกว่าจะโตมันใช้เวลานานนะครับ ผมก็เลยไปหาซื้อต้นใหญ่แบบนี้นะครับ ต้นสูงประมาณ สองสาม เมตรนะครับ เอาไปปลูกเลยนะครับ แต่ถ้าต้นเล็กเราก็ไปชำก่อน นี่นะครับ อย่างต้นขนาดนี้เราไปชำก่อนนะครับ เอาไปใส่เข่งไว้ก่อนนะครับ เอาไปเลี้ยงไว้ก่อน นี่นะครับ นี่ครับ ต้นประมาณนี้นะครับ เราตัดรากออกให้หมดนะครับ แล้วก็ตัดใบออกนะครับ เพื่อจะให้เกิดใบใหม่นะครับ เราเอาดินใส่ในเข่ง แล้วก็เอาไปชำไว้ก่อน ต้นนี้ก็น่าจะเอาไปปลูกเลยครับ ต้นนี้ ต้นนี้ แต่ถ้าตัดกิ่งออกหมดเราก็ ชำได้เหมือนกันนะครับ แต่งกิ่งออกให้หมดเลย ก้านมันตัดออกให้หมด เหลือไว้แต่ยอดนะครับ ก็ก็พอได้เหมือนกัน เพราะเข่งเรามันใหญ่ เบอร์ใหญ่ เอาไปปลูกได้ก็เฉพาะต้นใหญ่ต้นเดียวนั่นแหละ ต้นโตนั่นแหละ ผมจะไปหาซื้อต้นสูงประมาณสองเมตรสามเมตรนะครับ แล้วก็ไปปลูกเป็นแปลงเลยนะครับ เขาถามผมว่าเอาไปทำอะไร <laughs> ผมบอกเอาไปปลูกบ้าบอกเขาว่าเงี้ย ปลูกอะไรไม่ปลูกมาปลูกตาลนะครับเออ ความคิดไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ <laughs> ความคิดแปลกแหวกแนวกว่าเพื่อนนะครับ ปลูกอะไรไม่ปลูกนะครับปลูกตาลนะครับปลูกต้นตาลนะครับ เขาบอกว่ากว่ามันจะออกลูกใช้เวลานานมาก โอ้ยเจ้าเบียร์โอ้ยโอ้ยกิ่งมันเจ้าเบียร์ ห่างๆหน่อย กิ่งมันเละหมดแล้ว มันไม่ได้อยู่ลึกนะรากมันอ่ะ อ๋อนอ เจ้าเบียร์ต้องมาฝั่งนี้ นี่มันขุดฝั่งนี้ เอาเป็นนะครับเอาไม่เป็นพังนะครับ ไม่สวยนะครับกิ่งหักหมด เจ้าเบียร์ล้วงไม่ถูกทางนะครับมันต้องมาล้วงทางนี้นะครับ เบียร์เบียร์ต้องมาล้วงฟังพี่ไหม ต้องมาล้วงฟังพี่ นี่ไหมล้วงฟังนี่เอาง่ายฟังกันเอายาก นี่ตัวมายุพี่ไหม ล้วงฟังนี่ นี่ไม่ยืนนี่ล้วงเอาง่ายๆเลยนี่ มันจะออกแล้วว่างั้นน่ะ ไอ้เจ้าเบียร์อยู่ไม่ไม่ไม่ถูกลายมันเฉยๆนะครับ ใช่นั่นแหละเอาเหวี่ยงไปเลยทีเนี้ยเออ พอแล้วมาเยอะมาไกลเกิน ล้วงฝั่งนี้แหละเวลามันล้มจะได้ไปฝั่งโน้นไม่ต้องมาโดนตัวเจ้าของ เออเออนั่นละเอาเลย นั่นละเอาเลยงัดเลย ว่าให้มันล้มไปก่อน ขยับมาอีกก็ได้ ยับมาอีกก็ได้ ยับมาพี่ไหมแล้วก็สไลด์เข้าไปอ่ะ ตัวรถต้องไปอยู่ใกล้กว่าเด้ เอานาเข้าไปไหม สไลด์รถเลยเอานาเข้าไปเลย หันแท็กอีกหันแท็กมาใส่อีก เนี่ยครับเราต้องมายืนตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนั้นคือมันเครื่องแท็ก ใช่แบบนี้แหละ ถูกต้องแล้วนั่นนะ เอายากนะครับไม่ง่าย ลากไม่ลึกนะ ลากไม่ได้ลึกได้เบียร์ว่างานมันโยกแล้วไหม ขุดเอาแต่ลากมันมาเลย ไปอีกเดินหน้าไปอีก ตัวแท็กมาอยู่ยุยุพี่ไหม ตำแหน่งรถไม่ต้องมาอยู่พี่ไหม ตำแหน่งรถต้องอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยแท็กตัวนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วจะเอาง่ายเลย ตำแหน่งแท็กมันไม่ได้นะครับเออนั่น คอมเลย คอมทะไลมานี่ คอมทะไลแท็กมาพี่มันยังเอาไง เออนั่นละ เอาบะนี่ ยาวเลยบะนี่ มันจะออกแล้วมันรากมันตื้นนั่นเห็นไหม มันติดดินหน่อยเดียวเอง อืม เอาดินออกก่อนดินมันเยอะเกินเอาแต่รากมันน่ะล่ะไม่เอาหรอกดินน่ะ ดินไม่มีธาตุอาหารเนาะอยู่บ้านเราดินมีธาตุอาหารเยอะกว่า อุ้มมาเลยอุ้มได้อยู่ โจมมาก่อนก็ได้เดี๋ยวจังห้อยเชือก ห้อยตะลิ่ง อุ้มกลางก็ได้ตัว เออนั่น ไปทางไหน อ่าไปทางป่ามัน มาแล้ว เอากี่ดินออกก่อน เอากี่ดินออกก่อนมันหลายผด เอาเอาลงก่อนเอาลงก่อนเอาเอาลงก่อนเออบอกเขาเอาลงก่อน กี่ดินมันหลายผด เดี๋ยวเอาเชือกขอเอา เอาลงก่อนลงก่อน ค่ายกี่ดินออกก่อนมันหลายผด เออ เอาโซ่ไปห้อยเลย ปลูกอะไรไม่ปลูกมาปลูกตาลนะครับ บ้าบอเขาว่า <laughs> เออเอาโซ่ห้อยเลยแม็ก อย่าว่าเด้อตาลต้นหนึ่งอ่ะทำรายได้ไม่น้อยเด้อถ้ามันเป็นลูกนี่ แต่ผมไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียนะ ปลูกนี่สุ่มเสี่ยงนะครับ <laughs> ถ้าเป็นตัวผู้ก็ต้อง ขุดทิ้งแหละครับหรือไม่ก็เราเอาไว้ดูสวยงามนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเมียถือว่าโชคดีนะครับ ดูไม่ออกนะครับตัวผู้ตัวเมียไม่มีความชำนาญนะครับ ต้นนี้น่าจะเอาไปปลูกที่ไร่เลยนะครับต้นเล็กก็เอาไปเพาะที่บ้าน นะครับ ถ้าพวกเขาดอก ฝันเอา <laughs> มันมันไม่ไงยังที่คิดเด้อ ขั้นมาแมนมีย่ำอ้อยนี่ฝันเอา <laughs> โอ้ยไม่ง่ายครับต้องใช้เลื่อยเครื่องนะครับ ต้องใช้เลื่อยเลื่อยนะครับแต่งให้มันสวยงามนี่ อย่าหวังเลย เออ เหนียว เหนียวแข็งครับ เออ อ่า มาแล้ว ต้นตาลนะครับต้นตาลเอาต้นตาลไปปลูกครับโอ้หนักพอสมควรนะ ไม่เบานะดูดิ ว้าย ไม่ง่ายนะครับไม่ง่าย เดี๋ยวผมถอยก่อนเดี๋ยวมันจะฟาดขุมตาเอานะครับ โอ้ ขึ้นไปตั้งเทิงเลยแม็ก ว้ายดูนะครับต้นเดียวกระจายไปเต็ม ลงเลย ไป ต้องเข้าไปในไร่ก่อนนะครับเอาต้นโตไปปลูกก่อน ลากดินไปเลย โอ้โอ้พ่อพ่อ มันจะไปทับอันต้นน้อย มันจะไปทับต้นน้อย ทับทับต้นเล็กมาแล้ว ต้นเล็กจะหักกันแล้ว ต้นน้อยจะหักกันแล้ว เออ ต้องเอาไปให้ก่อนเนาะ ต้นน้อยยังเอามาพี่โอเค เออ ต้นโตสำเร็จแล้ว นี่ขนาดต้นขนาดนี้ยังหนักขนาดนี้นะครับถ้าต้นสามเมตรจะขนาดไหน คุณเขาได้เจ้าเบียร์เปิดกระจกไว้ โอเคครับคลิปนี้พาเพื่อนมาชม <laughs> ผมมาผมมาซื้อต้นตาลนะครับเอาไปปลูกนะครับ ผมจะปลูกตาลนะครับ เขาถาม ผมว่าเอาไปทำอะไรต้นตาล เอาไปปลูกครับว่าบ้าบอกว่าปลูกอะไรไม่ปลูกไปปลูกตาลมันเลยวะ ปลูกอะไรไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ <laughs> เออความสุขส่วนตัวครับของแบบนี้มันพูด ยากนะครับ เลียนแบบกันไม่ได้หรอกของแบบนี้ <laughs> เอาง่ายๆคือบ้าใครบ้ามันนะครับอืม บ้าคนละแบบนะครับคนก็บ้าไก่ตีนะครับไปตีไก่บางคนก็บ้าพระนะครับ แต่ผมนี่บ้าต้นไม้นะครับ <laughs> เออบ้าปลูกต้นไม้นะครับผมอ่ะปลูกอะไรไม่ปลูกปลูกต้นตาลนะครับ เออคลิปนี้พาเพื่อนมาดูเอาต้นตาลไปปลูกนะครับ ภารกิจสำเร็จแล้วครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน จะสวยงามยังไงเดี๋ยวไปดูที่สวนนะครับผมจะไปปลูกที่สวนต้นเล็กเอาไปชำที่บ้านไว้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมจะมีคลิปใหม่ๆให้เพื่อนได้ชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ